รถเป็นไรครับลุง รถเป็นไรอ่ะ
น้ำมันหมดครับ
น้ำมันเบิร์ด ลุงมีขวดเปล่าบ่ผมไปซื้อมาให้ ไม่ต้องไหว้ผมลุงไม่เอาลุงไม่เอาไม่เอาลุงลุงขายอะไรอ่ะ
ขายข้าวเม่าครับ
เขามาผมขอไปข้าวเม่าอันนึงได้ไหมเออขอไปข้าวเม่าแทนอันนึง เอ้ยผมไม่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 เป็นไรลุงลุงเอาไว้ขายลุงเก็บไว้ขายเลย
ขอบคุณ
ครับผมไม่เป็นไรมากเดี๋ยวผมช่วยลุงเติมน้ำมันยังไงเดี๋ยวผมช่วย มันกระตุกไหมเดี๋ยวผมช่วยกระตุกได้ไหม ลุงกระตุกเป็นไหม
ทำไม่เป็น
อ่าเรียบร้อย <laughs> โอเคครับ อีกไกลเลยนั่นน่ะ <coughs> รถเป็นไรครับลุง
รถน้ำมันหมดครับ
น้ำมันเบิร์ด ลุงมีขวดเปล่าบ่ผมไปซื้อมาให้ เดี๋ยวนะ ถ้ายันไปโอ้เดี๋ยวยันหนาสิบ่ได้ดอกเดี๋ยวลุงลุงจอดถ่าแถวนี้ก็ได้เดี๋ยวผมซื้อน้ำมันมาให้ ครับผมเดี๋ยวถามแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปซื้อมาให้ น้ำมันลุงหมด ปั๊มอยู่ใส่เนาะละบาทเนาะ โอ้ปั๊ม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  เราจะเข้าเซลล์หรือว่าเข้าพีที พีทีอยู่ข้างหน้าเรา เดี๋ยวนะ มีพีทีอยู่ข้างหน้าเนี่ย เข้าพีทีดีกว่า โอเคเจอแล้ว น่าจะเป็นเก้าหนึ่งเนาะ เอ่อ พี่สาวครับซื้อน้ำมันใส่ขวดสักห้าสิบได้ไหมพอดีมีคนน้ำมันหมดน่ะ อะไรนะ
มีมีจ้ะ
นะครับผมเอาใส่ขวดให้ผมหน่อย โหลุงแกเข็นมาแต่ไกลมากเลย เช็ดหน้าหน่อย เนี่ยเช็ดหน้าเช็ดหน้ารถเลย โอ้โห แมลงแมงไม้เกาะเยอะมากเลย เดี๋ยวไปหาจอดล้างรถสักนิดครับทุกคน พอไหม ถ้าไม่ถึงก็ <laughs> เอาเท่านั้นก็ได้ เนี่ยการทำความดี ทำได้ทุกที่นะครับทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ทำได้ ลุงอยู่อีกไกลเลยนะเนี่ย บอกบอกลุงจอดรถตากแดดรอ แต่มันก็แดดไม่ร้อนเท่าไหร่นะทุกคนแดดยามเช้า เฮ้ยแต่ไม่อยากไม่เช้าแล้วนี่หว่าสิบเอ็ดโมงแล้ว แต่มันบรรยากาศมันหนาวอ่ะทุกคนจริงๆมันหนาว มันก็เลยดูอุ่นๆ ไม่เป็นไรครับลุง ไม่ต้องไหว้ผมลุงไม่เอาลุงไม่เอาไม่เอาลุงลุงขายอะไรอ่ะ
ขายข้าวเม่าครับ
ข้าวเม่าผมขอไปข้าวเม่าอันนึงได้ไหมเออขอไปข้าวเม่าแทนอันนึง เออ ลุงเข็นมาตั้งไหนเนี่ย
ฮะ
เข็นมาไกลยัง
มาตั้งแต่บ้าน
เข็นมาเข็นเป็นโลหรือว่าถึงโลไหม
ไม่
ผมยังไม่ถึงใช่ไหม
ป้าคว่ำนะครับ
โอ้ยลุงอ๋อเดี๋ยวพ่อผมไม่ผมไม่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 เป็นไรลุงลุงเอาไว้ขายลุงเก็บไว้ขายเลย
โอ้ยขอบคุณครับ
ครับผมไม่เป็นไรมากเดี๋ยวผมช่วยลุงเติมน้ำมันยังไงเดี๋ยวผมช่วย อืมเอาออกยังไงอะลุง
แล้วผมทำเองครับ
มามาเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยอึ๊บ อ๋อ
มาถึงปั๊มน้ำมันเออปั๊มตำรวจน้ำมันมันหมด
อุ้ยอะไรลุง
ของเขา
โอ้ ขายข้าวหม้อขายดีไหมลุงเนี่ย
มา
อ๋อเพิ่งมาขายเหมือนกัน อืม โอ้บรรยากาศดีเว้ยไม่ได้กลับบ้านนาน <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หมดเกลี้ยงเลย อันนี้เป็นอะไรอ่ะลุงอ๋อบึงจระเข้
ก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
อ๋อลุงก็ไม่เคยมาลุงเป็นคนที่ไหนเนะครับ
คนแถวๆ
อ๋ออยู่แถวนี้แหละอืม
แถวๆ
อ๋ออย่าว่าผมเลยลุง <laughs> เฮ้ย ผมยังเด็กอยู่เลย เดี๋ยวผมช่วยเอาขึ้นเดี๋ยวผมช่วยเอาขึ้น
เดินทางปลอดภัยแล้วจะไปไหนนะครับ
กับอำนาจครับผม
อ๋อ
เพิ่งเดินทางมาแต่
ครับ
ที่ โอเค โอ้โหเสีย
เพิ่งออกจากบ้านมา
อ๋อลุงเพิ่งออกหมดเลย โอ้ปั๊มก็อีกไกลอยู่นะปั๊มเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ไกลอยู่นะ
ครับ
เออ
เดี๋ยวจะเข้าไปขายที่นี่ก่อน
อ๋ออ๋อจะเข้าไปนี่อีกใช่ไหมครับลุง น่าจะได้ขายหรอก
วิ่งไปเปล่าๆ
โอเคเหมือนผมไปแล้วครับลุงผมไปแล้วครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผม
ตั้งแต่นู้น
<laughs> จุงตั้งแต่ไกลเลยไหม ไม่มีคนจอดถามเลยเหรอลุง หรือวิ่งผ่านอย่างเดียวเลย โอ้โห กระเย่อยู่นะเนี่ย ติดไหมนะ ต้องกระตุกไหมลุง เดี๋ยวนะ มันกระตุกไหมเดี๋ยวผมช่วยกระตุกได้ไหม ต้องกระตุกไหม เดี๋ยวผมช่วยยันมาเดี๋ยวผมช่วยดันลุงกระตุกนะ เดี๋ยวยังลองสตาร์ทดู ฮะ ติดไหม มันต้องเปิดโช้คปะ เดี๋ยวนะ รถพวกนี้ผมก็ไม่ได้ขี่นานแล้ว
โอ้ย
ไอเดี๋ยวผมช่วยผมช่วยยันมาเดี๋ยวลองดูลองดู ต้องแทนยังไง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผมว่าข้างกระตุกได้ไหม
ฮะ
กระตุกลุงกระตุกเป็นไหม
ทำไม่เป็น เออติดแล้ว
อ่าเรียบร้อย <laughs> โอเคครับลุง โชคดีนะครับ ครับผม เอาล่ะทุกคนเราก็กลับบ้านเรากันดีกว่า อ่าขอให้ลุงขายดีๆนะครับ รถก็เยอะเยอะ เฮ้ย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  แน่เตะเป็นวีวีชิปเลย <laughs> โอเคทุกคนเราก็กลับบ้านเรากันดีกว่า เหลืออีกตั้งร้อยกว่าโลเนี่ย เมื่อคืนน้ำมันหมดเหมือนกัน <laughs> คือแบบน้ำมันหมดอะไปต่อไม่ได้แถว แถวบ้านเราอะเขาเขาอะไรอะเขาเรียกอะไร เขาปิดปั๊มตั้งแต่สี่ทุ่มอะเขาเคอร์ฟิวตั้งแต่สี่ทุ่ม แล้วผมเติมมาจากกรุงเทพอะตอนนี้ผมมาถึงเอ่ออีกไม่กี่โลก็ถึงยโสแล้วนะฮะทุกคน โอ้ <laughs> โอ้ส่วนตัวผมเองก็หมดน้ำมันก็เลยจอดนอนนอนนอนที่ โรงแรมเออ กะไว้ตอนแรกคิดว่าถึงบ้านตอนตีสอง ที่ไหนได้โอ้โห น้ำมันหมดตอนตีหนึ่งตีหนึ่งเอ้ยตีสองพอดี ไปจอดอยู่ปั๊ม <laughs> จบเลย โอเคเราเดินทางต่อกันครับทุกคน <coughs> อะไรที่ผมพอช่วยได้ผมก็ช่วยแหละ มันไม่ได้ยาก